เสียงกรี๊ดนะคะขอเสียง วันนี้ทีมงานผู้หญิงดูมีพิรุธมาก คือมาทำไมเยอะแยะ คือรู้เลยเพราะว่าเรานั่งอยู่กับสุดหล่อ5หนุ่มนะครับ PERSES ครับปรบมือ ให้ PERSES แนะนำตัวแนะนำตัวแล้วไป3รอบแล้วใช่ไหมมาที่นี่สามรอบแล้ว
แนะนำอีกได้ครับ
แนะนำอีกได้แล้วก็ทักทายชาว Mellow POP อีกรอบหนึ่ง
ครับผม ก็กูรับสนุนครับชาว Mellow POP พวกเรา PERSES
เย้ ดีเจก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นแฟนคลับ
เฮ้ย
เป็นแฟนคลับทั้งศิลปินทั้งทีมงาน คือ inside มากนะคะคือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกซิงเกิลใหม่นะ
ครับ
กับชื่อเพลงที่ว่า
น่ารักน้อยลงหน่อย Cuteless ครับ
ซิงเกิลที่
4แล้วครับ
ซึ่งซิงเกิลนี้ครับก็คือแบบว่าใสๆใช่ไหม
เป็นแบลเป็นน่ารักกรุบครับ
ชอบพลังงานของ
กรุบด้วยเหรอ
กรุบกรุบนิดนึง
กรุบกรุบใช่ไหม
ครับผม
แต่จะน่ารักกรุบกรุบแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับพูดถึงกระบวนการทำงานก่อนเพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับกระบวนการทำงาน
ครับ ก็เราเข้าห้องอัดร้องเพลงเต้นถ่าย MV
ปล่อยเพลง
ฮะ
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้กับทุกคนในวันนี้
จริงจังนิดนึง
เจาะลึกให้นิดนึงแบบว่าทำกับใครยังไงยากง่ายแค่ไหน
อ๋อคือครั้งนี้เพลงนี้ครับเราได้พี่ปนดวงเกษโนวาเหมือนเดิมครับเหมือนตั้งแต่ซิงเกิลแรกจนถึงซิงเกิลนี้เลยครับผมเป็น Executive Producer ให้ ใช่ครับผมแล้วก็
พี่จังมีแต่งแรปด้วย
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ก็เป็นเพลงแรกที่แต่งเองนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ว้าว
คือพี่ปนดแบบว่า
โชว์ด้วย
อ๋อได้ได้ได้ตอนนี้เหรอครับหรือว่า
ยัง
เก็บไปก่อน
แล้วมีอะไรพิเศษอยู่ครับสำหรับเพลงนี้
แล้วก็ MV นี้เนี่ยเหมือนเราอยากจะถ่ายทอดความอีกมุมมองหนึ่งของพวกเราครับผ่านความน่ารักของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเลยให้ทุกคนได้เห็นกัน ผ่าน message แล้วก็เนื้อเพลงให้กับทุกคนครับผม
แล้วทำไม กราฟเนื้อหาเพลงเนี้ยมันถึงกลับมาว่าเป็นแบบใสๆแบ๊วๆอะ <laughs> เล่าการเดินทางของพวกเราหน่อยทั้งสี่
อ๋อได้เลยครับยังไงครับปักกี้
ปักกี้
ก็จริงๆเหมือนพวกเราก็มีแบบรับ feedback ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับจากแบบว่าทุกๆคนเลยที่แบบว่าเหมือนตลอดแบบทั้ง3เพลงที่ผ่านมาคือพวกเราก็จะเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะโชว์ performance อะไรเงี้ยครับเป็นส่วนใหญ่พอเพลงที่4พวกเราก็เลยเหมือนมีกันคุยกันกับทีมงานอะไรเงี้ยครับว่าแบบพวกเราอยากได้เพลงที่มันแบบเป็นอีกแนวนึงแต่ว่าทุกคนก็สามารถฟังได้ง่ายๆด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นเพลงที่สามารถแบบสื่อถึงแบบแฟนคลับของพวกเราได้อะไรเงี้ยครับ
ก็คือ
ออกมาเป็นเพลง
relax ขึ้นมาผ่อนคลายขึ้นมาแล้วก็สื่อถึงแฟนคลับได้ด้วยก็คือแฟนคลับคือน่ารักมากใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเลยบอกว่าน่ารักน้อยลงหน่อยครับ
อุ้ยแค่เสียงก็น่ารักแล้ว
bias
ปาล์มเสียงน่ารักมากไม่ใช่
bias
น่ารักทุกคนเลยเสียงก็แม่กิตติ เธอแรงมากนะ
นี่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ
นี่แค่เริ่มต้นใช่ไหมเออสนุกดี
ครับผม
เดี๋ยวเท้าความก่อนคือจริงๆอ่ะคือพี่เป็นแฟนคลับ แล้วก็ชอบความหมายของชื่อวงมาก
ครับ
PERSES อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งหน่อยว่า PERSES เนี่ยความหมายมันยังไง
อืม
เท่าที่พี่รู้คือมันสื่อถึงเทพเจ้าถูกต้องไหมแล้วก็เหมือนแบบการเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ คือ PERSES ก็คือเป็นเทพเจ้าครับที่เป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้าง แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ครับ ครับผมก็เหมือนพวกเราที่แบบว่าพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็เหมือนแบบว่าหาสิ่งใหม่อะไรให้กับตัวเองก็เหมือนที่พี่บอกว่าทำไมทุกเพลงเราถึงแบบว่ามันแตกต่างกันหมดเลยเพราะว่าเราก็เหมือนแบบอยากที่จะ หาแนวอะไรใหม่ ๆ แบบทำอะไรใหม่ ๆ เพื่อแบบว่าให้ตัวเองได้แบบพัฒนาขึ้นนะครับ ใช่คราวนี้ก็เลยลองพัฒนาแบลดู
คือหลากหลาย character ก็ได้ถูกต้องไหมเออฉันชอบพลังงานของกิตินมากพลังงานพุ่งมาก
ครับ
<laughs> พร้อมแบบ impact มากนะครับแต่คือกว่าที่เราจะมาเป็น PERSES เนี่ยย้ำอีกทีหนึ่งผ่านการฝึกแบบหนักหน่วงแค่ไหน <laughs> ร้องไห้
ดราม่าแล้วเหรอ
เพราะว่าศิลปินทุกเบอร์ของ GMM Grammy ที่มาคือ <laughs> แบบโอ้โหสุดๆไปเลยอ่ะลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าผ่านอะไรมาบ้าง
เราซ้อมกัน 10 กว่าปีแล้วครับพี่
เฮ้ย
ฮะ แอบช็อกนะ
10กว่าปีเลยเหรอ คือความหมายนะคืออาจจะไม่ถึง 10 ปี แต่ความหนักหน่วงอ่ะ ประมาณ 10 ปี
โอ้
ถูกต้องไหม
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็หนักหน่วงพอสมควรครับผม คือเราซ้อมเป็นเวลา 2 ปีครับที่เป็น trainee ในค่าย GNEST ครับผม แล้วก็ผ่านการ train ผ่านการสอบทั้งเต้นร้องทุกอย่าง แล้วก็มีช่วงที่เราเป็นโควิดเอ้ยไม่ใช่เป็นโควิด ช่วงโควิด
ช่วงโควิด
เราก็แบบออนไลน์เป็นทุกอย่างเป็นออนไลน์เหมือนเราผ่านอะไรมาเยอะมากช่วงนั้น
โอ้เพราะเราเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงยุคโควิดเลยใช่ไหมที่มันทำงานลำบากมาก
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้เข้ามาสู่โหมดปกติ
ครับ
ใช่ครับ
ก็ยังหนักหน่วงอยู่เหมือนเดิม
ใช่ตอนนี้เรา
เรียกว่าหนักขึ้น
หนักขึ้น
ครับ
ตอนนี้เราก็ยังเรียนแบบว่าเรียนเต้นเรียนร้องไปด้วย
ใช่ครับ
เรียนเต้นเราก็จะมีเรียนแบบสไตล์ต่างๆ
สอบ
ที่ครูเขาหามาให้เรา
ใช่ครับ สอบด้วยใช่
มีสอบด้วยเหรอการเป็น
ใช่ครับ
ศิลปินนี่คือมันไม่ใช่แบบแค่ว่า คือออดิชั่นมาปุ๊บแล้วคือได้เลยใช่ไหมมันต้องผ่านการ test
ใช่ครับ
ใช่ครับ
test กี่รอบอะลูก
โห พี่ครับ test ทุกเดือน
พวกเรามี test ทุก
ทุกเดือนครับ
ตลอด 2 ปีอะ
คือเป็นเดือนละรอบแล้วก็3เดือนใหญ่
สามเดือนจะเป็นแบบมีการคัดออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ใช่เป็นการคัดออก
ซึ่งพวกเราห้าคนคือโดนคัดออกมา
ออกมาเป็น PERSES ครับ
คัดออกจากไหนนะนี่คือพูดไปแล้ว
ไม่แต่ว่าโดนคัดมีคนโดนคัดออกจริงๆครับ ก็เพื่อนๆผมก็โดนคัดออกกันใช่
อ๋อคือจริงๆมีมากกว่านี้แต่คือโอ้โหกว่าจะได้แบบมาเป็น 5 คนคือแบบ
ใช่ครับ
โอ้โหยากมากนะแล้ว feedback แต่ละเพลงที่ผ่านมาเป็นไงดีใจไหมเพราะว่าส่วนตัวพี่อ่ะพี่ติดตามตลอด perform พวกเธอโหดมากอ่ะ
ขอบคุณ
สมแล้วที่แบบเป็นชื่อ PERSES คือทำลายล้างจริงๆคือแบบ
ไม่ถึงทำลายเวที
ไม่ใช่ ก็เกือบนะคือเป็นที่แบบโอ้โห
แต่มีข้างนอกนะครับมี
พี่ครับรู้เปล่าว่าผมทำพื้นที่นี่บุบไปแล้ว
เรา
พื้นที่แล้ว
พื้นทางเดินอ่ะพี่
จริงเหรอ
มันปึ๊กลงไปอย่างเงี้ยครับ ซ่อมเป็นเดือนเลยเหรอครับ
เชื่อเลย
ซ่อมแล้วเหรอครับ
ซ่อมแล้วด้วยโอ้ก็
จริงเหรอ
ครับอ๋อจะไม่เก็บเงินใช่ไหมครับอ๋อครับ
คือจริงๆตั้งใจให้แบบ perform ของเราแข็งแรงแบบนี้เลยใช่ไหมกลายเป็นจุดแข็งของวงเลย
ก็ด้วยการฝึกด้วยครับใช่ครับแล้วก็ด้วยการซ้อมหลายๆรอบหลายๆรอบซ้ำๆให้มันแบบว่าเข้าเนื้อใช่ครับ
เลยแล้วก็ choreograph ก็คือ Harlem Shake ปะ
ใช่ครับ ก็รู้เลยว่าเป็น Harlem Shake ด้วยความดุดันนะครับผม
ดุดันแล้วก็แบบว่าโอ้โหไม่เกรงใจใครคือซ้อมหนัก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 หน่วงเลย
ครับผม
ถึงว่าเพลงนี้เป็นเพลงแบ๊วก็ยังมี perform
ก็ใช่
ใช่ครับ
ก็เก็บจังหวะอยู่ครับ
เก็บจังหวะอยู่ใช่ไหม
แบบว่าเต้นทั้งเพลงครับ
ใช่เก็บจังหวะแบบติดยิ้มให้ดูสบาย
ติดยิ้ม
ติดยิ้มแบบ
ต้องยิ้ม
แบบ
แล้วก็หลักฐานการโชว์แบบว่าปังๆอ่ะอย่างงาน Boy is in the Rain
ครับใช่ครับ
เป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าโชว์ของเธอคือแบบว่า มันจัดเต็มมากเหมือนมินิคอนเสิร์ตเลย
ก็แอบ
สนุกมากเลย
สนุกมากใช่ไหม
ใช่ครับ
แฟนคลับเป็นไงบ้างครับแบบว่า feedback
เอาจริงเป็นวันนั้นเป็นเหมือนวันที่เราเปลี่ยนรูปแบบการโชว์นิดหน่อยครับผม ให้มีความ free form มากขึ้น แล้วก็เหมือนเราพยายามจะลดความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความเป๊ะ perform เกินไป แต่ว่าเราจะแบบเหมือน enjoy กับแฟนคลับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอมาเป็นวันนั้นเนี่ยช่วงทั้งวันที่โชว์ระหว่างโชว์ครับผมมันก็ทุกคนก็สนุกไปกับพวกเราตลอดทั้งโชว์เลยครับ
แล้วก็วันนั้นเรามีเอาเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราไปโชว์เลยครับ
ใช่ครับ
เอาไปโชว์แบบก่อน MV ปล่อยด้วย
เป็นแบบ first stage เลย
ใช่ครับ
แต่วันก่อนหน้านั้นเราเหมือนปล่อยท่อนฮุกก่อนครับแล้วก็เห็นแฟนๆร้องตามกันได้พวกเราก็ดีใจมากครับ
โอ้คือแค่วันเดียวเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับแค่วันเดียวแบบเหมือนปล่อยตอนกลางคืน
ของ
วันที่9แล้ววันที่10เราก็ไปโชว์ครับ
ก็คือแฟนคลับมาเซอร์ไพรส์เลยคือร้องตามได้
เลยครับ
เลยเหรอ
ใช่เลย
มีคนเต้นได้ด้วย
เต้นด้วยถึงถ้าเต้นที่เราปล่อยมันจะเป็นแบบว่า
แบบ stop อีก
ผมเองดูไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่เพราะว่าทีมงานเป็นแบบว่าทีมงานเป็น feel แบบว่าหินเป็นแบบ
spoil
เราไม่ดูรู้เรื่องหรอกอะไรนะครับใช่แต่แฟนคลับเขาเก่งไปแกะมาแบบได้ด้วย
แล้วถูกไหม
ถูกครับ
แฟนคลับอัศจรรย์มาก
ใช่
แฟนคลับ PERSES คืออัศจรรย์มาก
จริงครับ
ที่สุดจริงๆนะฮะโอ้โหอาทีนะมามีการ insert ภาพอันนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะมีการเมาส์ถึงชุดอันนี้ด้วยนะฮะ
ครับ
เมาส์ถึง MV เลยดีกว่า MV ก็คือดูน่ารักมากนะฮะเป็นไงบ้างบรรยากาศการถ่าย MV เพลงนี้
เรียกได้ว่าชิลที่สุดปะ
ใช่เป็น MV ที่ชิลที่สุดที่เคยถ่ายมาครับแบบว่าด้วยถ้าเป็นเพลงอื่นๆเราจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากในการถ่ายเพราะว่าเหมือนซีนเต้นมันจะค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างยากนิดนึงครับแต่ว่าพอเป็นเพลงนี้ปุ๊บทุกอย่างมันแบบ relax ขึ้นเหมือนแบบว่าพวกเราแบบได้แบบสบายๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ถ่ายที่ไหนนะฮะ
ที่กรุงเทพมหานครสตูดิโอนะครับ
สตูดิโอเลย
ใช่ครับ
อุ้ยเซตดีมากฮะแล้วก็นี่เลยนางเอกเขาคือใครยังไง
อ๋อ พี่นัทครับผมเป็นแบบว่านางแบบอินฟลูเอนเซอร์ครับใช่
เป็นรุ่นพี่เราอยู่หรอ
พี่ครับจริงๆพวกผมก็คิดว่าพี่นัทเด็กกว่าเนาะ
ตกใจ หน้าเด็กมากแล้วคือน่ารักจริงนะฮะแล้วก็มันจะมี
เป็นน้องพี่จังเป็นน้องพี่จัง
น้องพี่จัง
พี่ใหญ่แหละ
น่าจะรุ่นพอๆกับผมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
เท่ากัน
เนี่ยแล้วก็ไม่มีช็อตนี้ด้วย ซึ่งวันนี้พี่จะให้ทุกคนอ่ะทำไมต้องทำเสียงสองด้วย <laughs> test ช็อตนี้
test ยังไงครับ
การมองตา
กับใคร
กับใครล่ะ
กับพี่เหรอ
แล้วไม่มีในสคริปต์ด้วยประเด็น นอกสคริปต์เลย
อ๋อ
ไม่คือใน MV อ่ะพวกเธอจะต้องแบบว่าแพ้สายตาของนางเอก
ครับ
ถูกต้องไหมจะมา test วันนี้จะมาแบบว่า
ต้องแพ้พี่ต้องแพ้พี่ใช่ไหม คือแบบว่า
ใครจะแพ้ใครเดี๋ยวรอดูใครจะเป็นอาสาสมัครอาสั่งเลยแล้วกัน
อ้าว bias
bias เวอร์ไม่อยากให้ทุกคนสิลองแบบว่าแถวต้นก่อนอยากให้แบบว่า cover ไปแบบเป็นแบบตัวเองใน MV
อ๋อ
ช็อตนั้นแล้วพี่จะ cover เป็นนางเอกมันยังไงครับกับช็อตนั้นมันต้องยังไง
มันต้องแบบว่า
ตายแล้วตายแล้วคนลุก
ผมถือกระดาษให้ไหมครับ
เราต้องคุยกันผ่านสายตาครับพี่
โอเคครับแค่ประมาณ3 วิเนาะ
ครับ
ลองเพลงประกอบดูไหม
ลองเพลงประกอบให้ด้วยเหรอลองเพลงประกอบ
มา5 6 7แววตาแค่มองก็ทำให้ใจละลาย
ไม่ไหวแล้ว
เอายังร้องเท่าไหร่
ไม่คือเราแค่ตั้งใจจะแบบว่าแต่น้องคือแบบจากแบบ
มาเลยมาเลย
ไม่ไหวแล้ว
คนนี้เขาพอ
พอแล้วพอแล้วให้ทุกคนไปดูความฟินความเขินนี้ใน MV เอง
ครับ
งั้นเล่าช็อตดีให้ฟังหน่อยการถ่ายทำมันเป็นยังไงบ้างยากง่ายแค่ไหนมีใครเขินจริงบ้าง
โอ้จริงๆก็เขินหมดเพราะว่าเป็นจริงๆเป็น MV แรกที่เรามีนางเอก MV ด้วยครับผมแล้วก็มีลายเรื่องด้วย แล้วพอเล่นจริงก็แบบโอ้
โอ้เลย
ก็เขินเหมือนกัน
แล้วรู้ตัวก่อนไหมว่าต้องมีแบบมีฉากแบบอย่างเงี้ยฉากแบบมองตาเลย
มันก็มี brief มาคร่าวๆครับผมตอนแรกก็เอ้ย
ตอนแรกมีแค่ใน storyboard มีแค่2คนแต่ตอนถ่ายจริงคือโดนทุกคนเลยครับ
ใช่
เพื่อความเท่าเทียมเลย
ครับ
คือโดนทุกคนเลยแล้วมีใครบอกว่าชอบช็อตไหนฉากไหนเป็นพิเศษบ้างหรือฉากเต้นก็ได้นะ
ฉากเต้นไม่ค่อยชอบ
มันเหนื่อยใช่ไหมมันเหนื่อย
จริงๆผมชอบฉากโบลิ่งฉากชุดโบลิ่งอ่ะมันแบบมันแปลกใหม่เดียวมันดูแบบไม่น่าจะได้ทำนะในชีวิตนี้หรอใช่แต่เราก็ได้ทำมันเซอร์ไพรส์เราดีครับ
ชอบ inner ของกิตินมากนั่งดูมีวิว
ไม่คือแบบว่าเขาก็แค่บีบมาว่าเอ้ยเดี๋ยววันนั้นเราต้องใส่ชุดขาวทั้งชุดนะเป็นชุดแบบ pin โบลิ่งก็ pin โบลิ่งสีขาวนี่
ใช่ไหม
แล้วพอมาเจอปุ๊บเอ้าแล้วไอ้หัวแดงมือแดงคืออะไรเอ่ย
เป็นภาพจำไง
ใช่เป็นภาพจำครับ
เป็นกิมมิคใช่ไหม
ใช่มือตบเป็นมือตบมือใหญ่
<laughs> แล้วเล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศการถ่ายทำชุดเนี่ยมันเป็นยังไงใส่ยากไหมหรือมันเต้นยากไหมเนี่ย
จริงก็ มันเป็นซีนสุดท้ายแล้วแหละของวันนั้น เพราะว่าพอเราใส่หมวกแล้วผมมันก็แปไปเลยเราก็ไม่สามารถ
ใช่ครับ
ได้อีกเลย
เอาไว้ซีนสุดท้ายเลยใช่ปะเออ
ใช่
แล้วการเต้นน่ะ มันแบบมันทำให้ชุดเนี่ยมันแบบมันลำบากไหมฮะแบบว่า
ลำบากไหมครับกิตติ
เพราะว่าพี่เห็นแบบว่าโอ้โหลายมือคือแบบว่า <laughs> มันต้องยกขึ้นมาแบบชัดมาก
ลำบากไหมก็ลำบากเพราะว่ามันใหญ่ครับว่ามันจะบังหน้าตัวเองครับใช่เราก็ต้องแบบเต้นให้มันกะยังไงดีหมวกอีกอะไรครับมันแบบ มันก็อบนิดนึงอะครับแล้วเดี๋ยวมือไปบังหน้าเพื่อนอะไรอย่างงี้อีกใช่ครับแต่จริงๆถ้าจริงๆเต้นไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่ามันแบบมันเขินตัวเองมากกว่ามัน feel แบบไม่กล้าเต้นเท่าไหร่ฮะ
ไม่แต่มันก็ตรงกับเพลงนะพี่ชอบฉากนี้สุดเลย
ใช่ใช่ใช่
มันเข้ากับเพลงมากคือปึ้งปึ้งขึ้นมาแล้วคือเออใช่เออใช่เลยแล้วจะมีแบบว่าโอกาสใส่ชุดนี้ไปโชว์ไหม
เกียร์โชว์บ้างเกียร์
เมื่อกี้โชว์ไหม
เออผมว่าไม่เป็นไรก็ได้ครับ เก็บไว้ดูใน MV ก็ได้
ชอบกันมากเลยนะบักกี้
อะไรนะ
แฟนคลับก็จะชอบ
อ๋อใน MV ดูได้หลายๆรอบเลย
ดีดี
คืออาจจะไม่ได้ใส่โชว์แต่ว่าไปปั่นวิวได้แบบว่าไป
ใช่ครับ
ใน MV ได้เออเราใช้เวลาถ่ายกี่วันฮะ
วันเดียว
หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
วันเดียวแต่เริ่มตั้งแต่เราไปติดตอนตีสี่
ครับ แล้วก็ถึงประมาณแบบทุ่ม
สองทุ่มสองทุ่มสามทุ่มใช่ครับ
แล้ว feedback แฟนๆเป็นไงบ้าง
โอ้ยดีอ่ะ
เขาชอบช็อตไหนอะไรยังไงลงมาเลย
เป็นไงปาล์ม
เหมือนแฟนๆเขาก็บอกว่าแบบพวกเราน่ารักเกินอะไรเงี้ยแล้วแบบอยาก เฮ้ยเขาบอกไงบอกว่า
อ๋อ
ไม่ได้พูดเอง
เขาบอกมาเขาบอกมา
เดี๋ยวนะ
ใช่ใช่
ทีมงานอ่ะ เป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรเอ่ยเขินทำไมเอ่ยอ่ะเมาส์ต่อลูกปาล์ม
เขาแบบบอกว่าพวกเราแบบน่ารักเกิน อยากให้พวกเราน่ารักน้อยลงหน่อยอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแก
แต่จริงเราก็แต่จริงแบบเราก็อยากจะบอกทุกคนเหมือนกันครับว่าแบบให้น่ารักน้อยลงหน่อย
โอ้ย
ว้าวว้าว
สมแล้วเกิดเดือนนี้ พูดน้อยแต่แบบอย่างนี้นะแต่มีการเมานิดหนึ่งช็อตอันเนี้ย มีคนเต้นผิด
ช็อตช่วงท้าย MV
ช็อตช่วงท้าย MV อ่ะใครเอ่ยเมาหน่อย
ผมนี่แหละ
แล้วเมาตัวเองดู อย่างไรกิตตินยังไงเมาสิ
คือมันทรงตัวไม่อยู่พี่คือเราอะด้วยความที่เราเพิ่งใส่ชุดนี้แล้วเราก็ แอบเขินตัวเองไงแล้วมันแบบ อะไรเนี่ย เออ แล้วเรามันจะหมุนจะเอ้ยอะไรก็เก้ๆกังๆไง
น้ำหนักหัวไม่ถูก
ดูดิโอ๊ยโอ๊ย
กลายเป็นว่าทีมงานเรื่องสดนี้มาลง
แล้วหน้าผมเก๋เก๋มากเลยแบบ อยู่อย่างเงี้ย
แล้วจะอยู่ข้างหน้าด้วย
ใช่
แต่มันตรงคอนเซ็ปต์นะคือน่ารักเนาะเป็นแบบว่าหลุด
จริงเหรอน่ารักเหรอครับ
น่ารักสิ
อุ้ยชมอีกได้ไหมอยากได้ ขอบคุณนะ
ปักกี่บัง อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่จะให้สอน
ครับ
สอนท่าเต้นเผื่อเป็นแฟนจะเอาไปเต้นในโซเชียล
ได้อยู่แล้ว
ได้ครับ
อันนี้ไม่มี challenge ไหมฮะ
มีครับผม
โอ้มีนะอ่ะงั้นสอนเลยสอนพี่ด้วยครับ
เริ่มเลยเริ่มเลย
เมื่อกี้มาเริ่ม
ครับ
นะครับแล้วก็เอามือประสานกันนี้นะครับ
ครับ
มือประสานกันนี้แล้วก็เคาะไปที่หัวใจข้างซ้ายครับ เป็นกำกำแบ
กำกำแบกำกำแบสามรอบ
ใช่สามรอบ แล้วก็คิด
คิด
คิด
คิดใส่หัว คิดถึง
คิดถึงเธอบ่อย
ใช่ครับ แล้วก็
ล่องลอยอยู่ในฝันเด้งเด้ง
ก็คือแบบเด้งเด้ง
ครับ
แล้วก็ชี้
โอ้ เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อย หากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้า
ปล่อย
ปล่อย
แล้วก็พยักหน้าหนึ่งที
หนึ่งกะ
แล้วก็
เดี๋ยวใครมาหลงรัก แล้วฉันนอยฟรีเลยครับ ฟรีฟรีฟรีได้เลย
อ๋อว่า Harlem Shake กันเนาะเขาคิดท่าแบบ
ครับ
เลิศจริงอะอ่ะอยากให้เต้นให้ดูรอบหนึ่งแล้วพร้อมร้องสดด้วยเดี๋ยวพี่เต้นตามมา
ได้ครับ ได้ครับ มา
พร้อม
5 6 7โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อย ไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยอีกหน่อย หากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย เดี๋ยวใครมาหลงรักแล้วฉันหน่อย
อุ้ยน่ารักมากแล้วร้องสดอะไรดีขนาดนั้นน่างงมาก มีลายประสานด้วยอ่ะ โอ้โห ดีงามสดแล้วที่ฝึกมานะอ่ะลืมไหม
ชมใหม่อีกรอบหนึง
5 4 3 2
ดีไปหมด ดีไปหมดเลย
นี่เดี๋ยวผมรีให้ ฉันหน่อย
โอ้โหอะไรขนาดนั้นล่ะ
ยังไงนะครับตะกี้เราพูดอะไรกัน
ดีมากแก น่ารักลงหน่อยเออโอ้โหอ่ะเดี๋ยวนะให้ฝากซิงเกิลนี้หน่อย อยากแบบว่าให้ทุกคนมาปั่นวิวอะไรยังไงฝากหน่อย
ครับผม ก็สำหรับ PERSES ทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกๆคนที่ดูไลฟ์อยู่นะครับผม เพลงน่ารักน้อยลงหน่อยปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ซิงเกิลที่ 4 ของพวกเราสามารถดูได้ที่ YouTube GNEST_official นะครับผม แล้วก็ถ้าเข้าไปดูเนี่ยก็ถ้าชอบใครชอบซีนไหนชอบ moment ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านครับผม
อันนี้พาซิงเกิลจบไปเดี๋ยวเราจะมาเมาเรื่องอันนี้ ตอนนี้ T-Pop อ่ะมันแบบเรารู้สึกไงกับตลาด T-Pop ตอนนี้เพราะพี่รู้สึกว่ามันแบบคึกคักและการแข่งขันสูงมากใช่ไหมเออลองเมาให้ฟังหน่อยว่า
ใช่
T-Pop ตอนนี้มันเป็นยังไงในมุมมองของพวกเรา
ใครตอบดิ
ผมรู้สึกว่ามันแบบว่ามีความแบบหลากหลายมาก แล้วก็แบบคนฟังน่าจะแบบว่ามีความสุข เพราะว่าแบบเขาชอบแบบแนวไหนหรือว่าสไตล์ไหนเขาสามารถแบบมีให้เลือกแบบว่าเลือกฟังได้กันแบบเยอะมากๆเลย
อืมอืมอืม
มองอะไรอ่ะ
มองอะไร
อ่านชื่ออยู่
เอ็นดู ทีเนี้ยคือเราอ่ะก็เป็นอีกวงหนึ่งที่แบบโอ้ศักยภาพแบบสูงมาก
ขอบคุณครับ
สูงมากนะฮะมองว่าตัวเองอ่ะ จะใช้จุดขายหรือจุดเด่นอะไรในแบบตลาด T-Pop นี้คือมอง PERSES ปุ๊บแล้วต้องนึกถึงอะไรอะไรเงี้ย ลองขายของหน่อย
จริงๆพวกผมก็พยายามฝึกเต้นฝึกร้องฝึก perform ให้แบบว่าให้แข็งแรงครับให้ทุกคนแบบดูแล้วยังไงก็ต้องจำว่าเอ้ยเนี่ยแหละคือลายเซ็นของ PERSES อะครับใช่ด้วย สไตล์การร้องหรือว่า เพลงหรือว่าการเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับพวกเราก็พยายามทำให้มันออกมาเป็นแบบสไตล์ PERSES แล้วผมก็รู้สึกว่าคนดูก็รับรู้ได้ว่าเอ้ยนี่แหละคือสไตล์ของ PERSES อะครับ
แล้วตอนนี้เรากับทีมงานวางแผนแบบว่าแผนอนาคตยังไงบ้างว่ามี step ต่อไปอย่างไรมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆอีก
อ๋อ
หรืออาจจะเป็น spoil แบบว่า spoil ยากนิดนึงหรือเปล่าปักกี้พอเรื่องจริงจังปุ๊บโยนให้ปักกี้เลย
คนตรงนี้ spoil อะไรไม่ได้เลย
แบบว่าเป็นอย่างไรเพราะมันมีทุกรูปแบบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับสำหรับซิงเกิลหน้าก็ อยากให้ทุกคนรอแบบว่าติดตามดูว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันเพราะว่าพวกผมก็ชอบ
มากที่สุด
อุ้ยเตรียมแล้วด้วยอุ้ยเลิศ
ใช่ครับ
spoil นิดนึงได้ไหม แต่คือชอบแน่นอนใช่ไหม
ชอบผมชอบส่วนตัวผมชอบ
ตอนเนี้ยเพลงนี้ก็ชอบมากเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
สี่น่ารักน้อยลงหน่อย
ใช่แต่น่ารักคืออันนี้ก็คือเป็นเพลงที่ relax ขึ้นมาใช่ไหมมีความน่ารักขึ้นมาแล้วก็มันจะมีแบบว่ารายการไหนหรือว่าเวทีไหนที่เราจะได้โชว์เต็มๆไหม กับเพลงเนี้ย
เพลงนี้จริงๆได้โชว์เต็มๆไปแล้วก็มีของ Boys in the Rain ก็โชว์เต็มๆไปแล้วแล้วก็มี School Tour ที่เพิ่งไปมาครับใช่ก็โชว์เต็มๆไปแล้วมี2เวทีครับ
แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ก็จะมีวันที่18วันงาน Pride ครับผมก็ไปโชว์ด้วยเหมือนกัน สยามเซ็นเตอร์เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือแบบมีต่อเนื่องเลยในการโชว์เพลงนี้แฟนคลับก็คือสามารถตามไปแบบว่าไปกรีดการ์ดได้
ใช่ครับ
ไปเชียร์ได้
มากันเยอะๆเลย
นะ
ใช่ครับมีไต้หวันด้วย
เฮ้ยอันนี้คือแบบว่า go ต่างประเทศเลยอ่ะลองโปรโมทนะฮะ
งานชื่อว่า GMA ครับผมใช่ไหมครับเป็นจริงๆเป็นงานประกาศรางวัลครับผมแต่ว่าพวกเราก็จะไปร่วมในส่วนที่เป็น festival ครับก็คือ ใครที่แบบว่า อยู่ไต้หวันหรืออะไรเงี้ยแฟนคลับพวกเราที่อยู่ไต้หวันก็สามารถไปเจอพวกเราได้ครับผมใช่
แล้วก็ส่งกำลังใจให้เราทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ใช่ครับใช่ทางโซเชียลกัน
เลิศตรงนี้นะฮะคือไปไกลแน่นอนสำหรับวงนี้
ครับผม
ดังนั้นสุดท้ายขนาดสุดท้ายถ้าน้องๆหรือใครที่ดูอยู่อยากเป็นศิลปินเหมือนกับพวกเราหรืออยากเป็นบอยแบนด์อย่างเงี้ย ทั้งที่รู้ว่ามันฝึกโหดอะไรขนาดนี้ <laughs> อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาในการที่จะก้าวเข้ามาเป็นศิลปินเหมือนกับเราฮะ
ทีละคนเลย
ทีละคนเลยเพราะตอนนี้5คนอ่ะถือว่ากลายเป็นไอดอลแล้วนะสำหรับ T-Pop นะฮะ อยากบอกอะไรกับพวกเขา
อยากจะบอกอะไรกับคนที่อยากเป็นศิลปินบอยกรุ๊ปใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่า อย่างตัวผมเองครับผม การที่ผมมาอยู่ใน part ของศิลปินแบบเนี้ยมันค่อนข้างแตกต่างจาก พื้นหลังที่ผมมาหรือว่าการเรียนต่างๆ เพราะฉะนั้นผมเลยเชื่อว่า อยู่ที่ความชอบเลยครับ รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณลองได้ลองแบบจริงจังแล้วแบบเต็มที่กับมัน100%แล้วก็ชอบมันพยายามมันแบบไม่มีข้อสงสัยครับว่าเราทำมันทำไมอะไรเงี้ยแต่เราแค่มุ่งหน้าไปข้างหน้า แล้วก็เหมือนโฟกัสกับมันให้ได้มากที่สุดอะครับผมเชื่อว่า ความพยายามต่างๆ มันจะสนองให้คุณเองว่านี่แหละถึงเวลาของคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จังเขาเป็นพี่ใหญ่เท่มากเลย <laughs> เขามีความแบบสุขุมเท่มากอ่ะดีงามอ่ะเอาทีละคนเลยฮะ
ครับ ทำไมพี่จังไม่พูดปิด
<laughs> ถ้าจะพูดดีขนาดนี้นะไม่ทุกคนก็ต้องมีมุมตัวเองอ่ะ
ได้ครับ
ผมว่า ก็เสริมจากพี่จังแล้วกันความชอบผมว่าก็สำคัญ เป็นอันดับแรกๆเลยแล้วก็ของผมน่าจะเป็นเรื่องของแบบว่าการแบบว่าต้องคอยเปิดรับตัวเองแบบเปิดรับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าแบบแต่ละ stage หรือว่าแต่ละงานที่เราไปมันก็จะมีแบบว่าเหตุการณ์หรือว่าอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกันที่เราต้องคอยแบบ คอย เขาเรียกว่าเรียนรู้อยู่เรื่อยๆครับผมใช่แล้วก็ปรับตัวกับมันอยู่แบบทุกๆงานเลยครับ
โอ้ดีงามมาคุณต่อไปเลยค่ะ
ผมคิดว่ามันแบบทุกอย่างมันเริ่มต้นด้วยความสุขของตัวเองครับถ้ามันเป็นสิ่งที่แบบเราชอบจริงๆอะครับผมคิดว่าเราควรแบบทุ่มเทกับมันให้ถึงที่สุดครับไม่ใช่เฉพาะอยากเป็นไอดอลหรือว่าอะไรครับทุกอย่างเลยครับแค่แบบเรามีความสุขกับมันเราก็ทำมันให้เต็มที่ครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
อืม
ดีงามอ่ะคุณกรีน
ครับผมจริงๆผมหลายๆคนเด็กสมัยเนี้ยผมเชื่อว่าความฝัน มันเป็นอะไรที่ drive ชีวิตเราครับแล้วผมรู้สึกว่ายังไงทุกคนอ่ะสามารถทำสิ่งนั้นได้ถ้าทุกคนแบบรักที่จะทำในสิ่งนั้นมากพอรักมันจริงๆฝึกฝนตัวเอง จริงๆให้เข้าถึงจริงๆอะครับผมเชื่อว่ายังไงทุกคนทำได้อยู่แล้วแค่ทุกคนแบบลองเปิดใจ แล้วก็ลองแบบว่า หาอะไรใหม่ๆดูแบบว่าเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าทำสิ่งนั้นอย่างเดียวก็ได้เราแบบลองหาอะไรที่มัน
อืม
relax ดูเรื่อยๆแล้วผมคิดว่าสักวันยังไงเราจะต้องเจอมุมที่แบบว่าใช่สำหรับเราแน่ๆครับ
อืมโอ้ยแต่ละคน
อืม
เปลี่ยนทายละมักกี้ฮะ
ครับ ครับก็
<laughs> เล่นดู
<laughs>
จริงๆของผมผมรู้สึกว่า คือถ้าสมมติว่าเราชอบหรือว่าเราแบบรักที่จะทำสิ่งนี้จริงๆอ่ะให้เราแบบให้เราทำไปได้เลยครับแบบไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะมีอะไรไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรแค่ถ้าเรารักมันมากพอจริงๆอ่ะผมคิดว่าเราจะสามารถทำมันได้อย่างที่แบบไม่มีแบบข้อเขาเรียกว่าข้อยกเว้นกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆเรื่องโอกาสก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันครับแบบว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าอยู่ไกลหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบอย่างผมที่อยู่
ข้อกังขา อืม
อื
ขอนแก่นอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องคอยเปิดรับเขาเรียกว่าเหมือนข่าวสารไว้ตลอดเวลาถ้าสมมติว่าคุณสนใจเพราะว่าบางทีถ้าต่อเราเก่งยังไงแต่ว่าถ้าเราไม่บางทีโอกาสมันไม่ได้วิ่งมาหาเราเสมอไปครับเราต้องวิ่งไปหาโอกาสด้วยเหมือนกันเพื่อที่จะให้มันแบบไปคู่กันแล้วก็ไปถึงจุดที่เราอยากไปได้
ม อ่า อืม โอ้โห
อืม
แต่ละคน ขอให้ปัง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 เลยนะครับ PERSES แล้วคือปังอย่างแน่นอนแหละเอามีคอมเมนต์เหรอลูก
ครับผม
อุ้ยคนดู อะไรอ่ะคนดีใจที่รู้จัก PERSES PERSES เขียนแบบว่า PERSES อย่างนี้เลย PERSES สอสลาอย่างนี้เลยเอ
อ๋อฮะ
ดู
สสลา
คุณแจงเก่งมากต้นปาล์มน่ารักคุณเนหูแฟนคลับเขาเยอะนะไปตกพี่สาวอะไรอ่ะไต้หวันเยอะๆเลยนะ แล้วเพลงนี้ยังมีความเป็น PERSES มากๆน่ารัก อันเพลงนี้ก็ยังมีความเป็น PERSES เหรอคือ PERSES คือไม่ใช่แค่แข็งแรงใช่ไหมก็จะมีมุมที่น่ารัก
คือใช่ผมคิดว่า perform หรือเสียงร้องหรือสไตล์การร้องของพวกเราอะมันยังมีความแบบว่ายังมีความที่ยังเป็นตัวเองอยู่ครับใช่เราพยายามเหมือนใส่ความเป็นตัวเองสุดๆลงไปในทุกๆเพลง
อ่า อ่า อืม
ครับผม
แล้วเรานอกจากเพลงอะครับความน่ารักอะไรแบบนี้มันมีให้ดูอีกไหมพวกคอนเทนต์แบบ
อืม
รายการหรือเป็น vlog หรืออะไรอย่างเงี้ยมีให้แฟนๆได้ติดตามไหม
มี
ไม่ใช่อะไรพี่อยากติดตาม
อืม
<laughs> พี่อยากชมเออ
จริงๆก็จะมีแบบว่า vlog แบบว่าเบื้องหลังของแบบแต่ละ stage ที่เราไปโชว์อะครับ ใช่อย่างสอง stage ที่ผ่านมาก็เดี๋ยวจะมี vlog ให้ทุกคนได้ติดตามครับผมสามารถดูได้ที่ PERSES_official YouTube Channel ครับผม
ก็จะได้เห็นทุกมิติทุกมุมเลยถูกต้องไหม สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณ PERSES จริงๆแล้วก็ให้เกียรติกับ Mellow POP ทุกซิงเกิลเลยมาทุกซิงเกิลคิดดิ
พวกผมมีเพลงมาฝากด้วยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มีเพลงมาฝาก
เซอร์ไพรส์เหรอ
โอเค
ฉันขนลุกจริงนะ
โอเคโอเค
อ่ะสุดท้ายจริงๆมาเลย ตื่นเต้น
เอ้ยไม่ต้องไหว้พนมมือกัน <laughs> มา
ตื่นเต้นไง คืออะไรคือไม่รู้มาก่อน
โอเคมา
โอเค
5 6 7โอ้ Mellow POP น่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน
ขอให้ดังขอให้ดังปังๆ เพลงนี้ เลยก็ดังปัง ปังอย่างนั้นขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติ Mellow POP นะครับเดี๋ยวัมาอีกซิงเกิลที่ 5 6 7 8เลยนะครับ
ขอบคุณมากคร บขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าเพลงนี้ให้ฟังกันแบบว่าจริงจังกันไปเลยนะครับ